สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พบกันในตอน Complete Set ของ Hayward ครับ นานแล้วที่ไม่ได้ รีวิวตัว Complete Set แบบอย่างนี้ครับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อมากที่สุดครับ คุณภาพดีมากที่สุดต้อง WinwinPool เท่านั้นครับมีหลายคนหลายแบรนด์ ทำเลียนแบบกันออกมานะครับ ก็เป็นเรื่องดีของวงการสระว่ายน้ำครับให้ลูกค้าได้เป็นทางเลือกแต่ WinwinPool ของพวกเรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแล้วก็ทำงานออกมาให้ได้ดีมากที่สุดครับวันนี้เป็นนำเสนอเป็น Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานระบบเกลือของ Hayward ชุดนี้เป็น Hayward ทั้งชุดครับ ไม่บ่อยครั้งที่เราจะนำชุด Hayward ระบบเกลือแบบนี้มาทำ วันนี้เป็นข่าวดีครับเราทำเซต Hayward แบบอย่างนี้นะครับ เรา มาเริ่มกันทีละจุดเลยว่า Complete Set ระบบเกลือของ Hayward ชุดนี้ ปั๊มเป็นรุ่นไหนถังกรองเป็นรุ่นไหน เครื่องเกลือเป็นรุ่นไหนนะครับ control เป็นแบบไหน ใช้กับสระว่ายน้ำได้กี่คิวเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ เราเริ่มจากวาล์วกันเลยครับ เวลาดูดน้ำจากสระมานะครับก็ดูดเข้ามาที่ตัวถ้าชุดนี้ครับ ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ เป็นสระระบบ skimmer นะครับจาก skimmer นะครับอ่าเป็นตัวหลักนะท่อ header เป็นสองนิ้วหมดสะดือสระ นะครับ แล้วก็หัวดูดตะกอน vacuum fitting ข้างสระนะครับ แล้วก็ท่อ main ประปานะครับเป็นน้ำ wake water นะครับบนวาล์วในชุดนี้เราใช้เป็นของอีล่านะครับ วาล์วในชุดนี้นะครับทั้งหมด เราใช้สองนิ้วหกตัวด้วยกันแล้วก็เป็นวาล์วนะครับสี่หุนสำหรับเติมน้ำประปานะครับนี่คือชุด header จาก header สูบน้ำมาจากสระนะครับนะ เวลาปกติเราสระระบบ skimmer ก็จะดูดจากท่อ skimmer เป็นหลัก ตัวไหนเป็นตัวดูดจากนั้นมาเรามาดูที่ ตัวปั๊มกันครับ ปั๊มที่เราใช้ในชุดนี้ครับเป็น Hayward ครับ super pump นะครับ super pump ตะกร้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ข้อแตกต่างจาก Super Two super pump ก็จะ flow rate ต่ำกว่า Super Two นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Hayward super pump ที่ใช้ในชุดนี้ครับ เป็น super pump สองแรงม้านะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง นะครับ เอช พี สอง นะครับก็คือสองแรงม้านั่นเองนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ Hayward ครับตัวนี้คุณภาพดีมากๆนะครับ เสร็จจากปั๊มนะครับปั๊มสูบน้ำมาในชุดนี้เราใช้เป็น check valve ครับ check valve สองนิ้วนะครับเป็นของอีล่าครับสองนิ้วนะครับ double union จากปั๊มแน่นอนครับ ในเซตนี้เราใช้เป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับตาช้างคลาส สิบสามจุดห้า ทั้งหมดนะครับ จากตัวนี้ เข้ามาสู่ ถังกรองครับ ด้านบนนะครับแล้วก็ ท่อที่จ่ายกลับเข้าไปในสระไปเข้าระบบเกลือคือท่อด้านล่างตัวนี้ ถังกรองทราย sand filter สีขาวๆตัวนี้เรามาดูรุ่นว่าเป็นรุ่นไหนกันครับ เรามาดูถังกรองทรายกันนะครับถังกรองทราย Hayward Sand Filter ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบเอ็ด นิ้วครับ สามสิบเอ็ด นิ้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นไหนกันนะครับ เอส สาม หนึ่ง หนึ่ง ที สอง นะครับ อี เอ็กซ์ พี เอส สาม หนึ่ง หนึ่ง ที สอง อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบเอ็ด นิ้วครับ เนี่ยเรามาดู flow rate กันนิดนึงครับตัวนี้นะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ อ่าเป็นถังกรองรุ่น สามสิบเอ็ด นิ้ว flow rate สูงครับตัวนี้ ถังกรองทรายนะครับจากถังกรองทรายก็ เข้าสู่ระบบเกลือครับเป็น Hayward ครับ Hayward นะครับตัวนี้ Aqualite ครับ Turbocell T-Cell เก้าสี่ศูนย์ ครับตัวนี้ นะ อันนี้คือตัวกระบอกเซลล์เป็นกระบอกเซลล์ที่ถ้าใครได้ดูวิดีโอครับ รุ่นนี้เป็นกระบอกเซลล์ที่แตกยากมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งครับ คล้ายๆกับ Pentair iChlor และ Pentair IntelliFlo ครับ Hayward ครับตัวนี้ Hayward Turbocell นะครับ body เป็นแบบอย่างนี้ครับแตกยากครับแตกยากไม่ใช่ body อย่างเดียวเขาจะมี flow switch นะครับในการตรวจจับ flow switch เราติดตั้งไว้ที่ตรงนี้นะครับนี่คือ flow switch ครับ flow switch ของเครื่องเกลือนะครับถ้าน้ำไม่ไหลก็จะสั่งตัดระบบนะครับไม่ให้เครื่องเกลือผลิต เรามาดูที่ตัว control นิดนึงครับ ตัว control ของเครื่องเกลือครับ นี่คือตัว control นะ Hayward Aqualite เก้าศูนย์ศูนย์ ครับ Salt Chlorinator Generator ครับอันนี้เป็นตัว gen ตัว control นะครับ ระบบ Hayward ครับตัวนี้คุณภาพดีมากๆนะครับแต่ Hayward นะครับมีข้อเสียอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่เลือกใช้ Hayward เขาจะ ค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของค่าเกลือครับ ค่าเกลือ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย พี พี เอ็ม นะครับรักษาค่าเกลือให้อยู่ในช่วงมาตรฐานได้ที่เหลือก็ทำงานได้แบบอย่างดีมากครับนี่คือชุด Complete Set นะครับประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน Hayward ยู เอส เอ ครับคุณภาพดีมากๆสนใจงานแบบอย่างนี้ครับต้อง WinwinPool เท่านั้นครับประกอบเสร็จแบบอย่างนี้แล้วใช้งานง่ายๆมีคู่มือให้ด้วยนะครับมีวิดีโอให้ด้วยแบบอย่างนี้นะครับติดขัดปัญหาอะไรก็สอบถามได้ WinwinPool ของพวกเราเป็นพี่เลี้ยงตลอดอายุการใช้งานดูแลกันยาวๆเลยครับ วันนี้ครับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน คิดจะสร้างสระว่ายน้ำถ้าจะสร้างสระเองครับ ต้องให้ WinwinPool ของพวกเราเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เรามาดูนะครับในตู้ไฟกันนิดนึงครับ เรามาดูตู้ไฟกันนิดนึงครับตัวนี้ในหน้าตู้ครับเราก็จะมีตัว Selector Switch สามตัวด้วยกัน ฟิลเตอร์ปั๊มครับ ปั๊มกรอง เวลาที่สวิตช์นะครับ เวลาที่เราล้างถังกรอง เวลาเราดูดตะกอนต่างๆ การสวิตช์ต่างๆ เราเปิดไปที่ manual นะครับ การเปิดไปที่ manual เครื่องเกลือจะไม่ทำงานนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานปกติก็เปิดไปที่ auto เครื่องจะทำงานตามเวลา timer ที่อยู่ในตู้นะครับ ส่วนเครื่องเกลือครับ ถ้า off ไว้ก็คือไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเปิด on เปิดเปิด on ปั๊บ จะทำงานก็จะเมื่ออยู่ในโหมดของ auto ของปั๊ม แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ timer ทำนะครับ ปั๊มกับเครื่องเกลือจะทำงานพร้อมกันครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตู้ไฟตัว control ของ Underwater Light แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟใต้น้ำสวิตช์ on off ที่ตรงนี้ครับ เรามาดูภายในตู้กันนิดนึงนะครับ ในตู้ไฟครับ ในตู้นี้ก็จะมีหม้อแปลงไฟใต้น้ำด้วยนะครับ มี main circuit breaker ครับ มีลูกฟิวส์มี digital timer มี phase protection ครับ ตัว under voltage นะครับ แล้วก็ over voltage เป็นตัวตัดไฟตกไฟเกินนะครับ ตัวนี้มี magnetic มี overload นะครับ มี latching relay นะครับ มีตัว control นะครับ ต่างๆ มี terminal ที่ต่อใช้งานง่ายๆ แบบอย่างนี้ครับ แล้วก็มีคู่มือการต่อสายนะครับ แบบอย่างนี้ครับ ถ้าคิดจะสร้างสระว่ายน้ำครับ complete set แบบอย่างนี้ครับ ทีมงานมืออาชีพ WinwinPool ของพวกเราเป็นพี่เลี้ยงให้ครับ เราทำเซตอุปกรณ์แบบอย่างนี้ง่าย ๆ แล้วก็ยกไปนะครับ ส่งตรงถึงบ้านท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้ารายไหนที่ต้องการให้ทีมงาน WinwinPool ไปส่งถึงบ้านเลย ก็แจ้งความประสงค์ด้วยนิดนึงครับ เรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการจัดส่งเครื่องนะครับ นอกจากราคาโปรโมชั่นในหน้าเว็บไซต์แล้ว เวลาที่จัดส่งของมันไม่ได้มีเฉพาะเครื่องแบบอย่างนี้อย่างเดียว มันมีอุปกรณ์อย่างอื่นที่เยอะแยะมากมายเลย ไหนจะมีเคมีภัณฑ์มีเกลือนะครับ แจ้งความประสงค์นิดนึง แล้วทีมงานของเราที่ไปส่ง จะเป็นช่างมืออาชีพที่ไปแนะนำท่านถึงบ้านเลยนะครับ ด้วยความยินดี หรือถ้าท่านมีรถนะครับในการรับส่งของอยู่แล้ว ก็มารับที่ออฟฟิศสำนักงาน WinwinPool ก็จะได้เข้ามาคุยกัน แล้วก็จะได้เจอผมปรีชาด้วยนะครับ ฝากคำถามทุกอย่างไว้ในนะครับกับฝ่ายขายหรือทีมงานช่างของพวกเราได้นะครับ ว่าถ้าต้องการให้ทำยังไง เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ถูกใจก็ต้องการที่จะใช้ Hayward ครับ ก็แนะนำนะครับ สอบถามเข้ามาที่ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ วันนี้ผมปรีชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน Complete Set ประกอบเสร็จใช้งานที่ดีที่สุด มีคุณภาพที่สุด และบริการหลังการขายที่ดีที่สุดต้อง WinwinPool เท่านั้นครับ เราจะสังเกตเห็นชุดประกอบ Complete Set ที่นะครับ เยอะแยะมากมายรอส่งนะครับ ของทีมงาน WinwinPool ลูกค้าทั่วประเทศไว้วางใจมากที่สุด วันนี้ผมปรีชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ